จะมีความรู้สึกว่า เชื่อมั่นในตัวเองอะ
อืมว่าทำได้
อืม
แล้วก็ต้องทำให้ได้อะไรประมาณเนี้ยจะเป็นคนแบบนี้ค่ะ คือถ้าทำแล้วต้องทำแบบว่าให้มันดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าทำแล้วไม่ดีจะไม่ทำ
ครับ
จะมีนิสัยแบบนี้
และพอเราได้ทะลุบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในตัวออกมาแบบเมื่อกี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองตอนนี้ความรู้สึก
รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็มั่นใจว่าเราก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม
ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำได้หรือเปล่า
อืม
กังวล
กังวลนะคะ
อืม
แต่ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ ต้องขอบคุณทุกท่านที่แบบว่ามีส่วนร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าปฏิสัมพันธ์ของผู้ร่วมเนี่ยสำคัญมากนะคะ
สนับสนุน เข้าลบลมเออ
อืม
ใช่
ถ้าแบบว่าหน้าตาเขายิ้มแย้มแจ่มใสหรือมีส่วนร่วมที่จะร่วมกิจกรรม มันก็แบบว่าเหมือนกระตุ้นพลังของเราขึ้นมา
ทำให้เราอืม
ครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ประเด็นหนึ่งก็คือว่าพี่มองไปหาตัวเอง
ค่ะ
ดึงในสิ่งที่ตัวเองชอบถนัดและทำได้ดีและดึงมันออกมาแล้วกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราคิดไปก่อนกังวลไปก่อนแต่พอดึงกังวลนั้นทิ้งดึงมันออกทิ้งไปหมดเลยมันจะเห็นเฉพาะสิ่งที่มันงดงามในตัวเอง
ออกมา ค่ะ
เห็นเฉพาะสิ่งที่ตัวเองนั้นถนัดเช่นถนัดร้องเพลงถนัดทำกิจกรรมก็ดึงมันออกมาผสมผสานกับเรื่องราวของการนำเสนอ
อืมอืม
เอาละครับทีนี้หลายๆคนเนี่ยยังติดอยู่เราอยากจะมีคำพูดยังไงครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ
ค่ะก็อย่าท้อค่ะ จริงๆแล้วกว่าจะพูดได้เก่งอย่างนี้ มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์ใช่ไหมคะ ฝึกบ่อยๆ
อืม
แล้วก็ต้องเชื่อมั่นที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ต้องมีความเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ นะไม่มีใครช่วยอะไรได้
อืม
วิทยากรก็ไม่สามารถช่วยได้ใช่ไหมคะ วิทยากรให้แต่คำแนะนำ แต่การปฏิบัติจริงๆ คืออยู่ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม
เราทำไม่ได้ค่ะ ถ้าเราอยากที่จะทำได้แล้วก็ทำให้ได้ดี
อืม
เราต้องเชื่อมั่นว่าเราต้องทำได้ แล้วก็ต้องทำให้ได้ดีด้วยค่ะ
อืม
เดี๋ยวครับปรบมือให้หน่อยครับ